รองศาสตราจารย์ดร.พิชิต ฟันธงเลย ว่าเพื่อไทยจะไม่เอาก้าวไกลมาร่วมรัฐบาล วาระท้ายสุดของเพื่อไทยคือเป็นรัฐบาลเพื่อเอาทักษิณกลับบ้าน เริ่มที่รองศาสตราจารย์ดร.พิชิตลิขิตกิจสมบูรณ์ค่ะ อดีตอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ได้โพสต์ข้อความนะคะ ฟันธงเลยว่าเพื่อไทยจะไม่เอาก้าวไกลมาร่วมรัฐบาล ทำไมอาจารย์ถึงมองแบบนั้นนะคะ โดยอาจารย์บอกว่า หลังเลือกตั้ง 66 เนี่ยหลายคนหวังให้เพื่อไทยร่วมกับก้าวไกลตั้งรัฐบาล เพราะยังเชื่อว่าเพื่อไทยเป็นฝ่ายประชาธิปไตย นี่คือความไม่เข้าใจใน DNA ของเพื่อไทยที่เป็นพรรคทักษิณ True and True นะและธาตุแท้ทักษิณที่ไม่ใช่นักประชาธิปไตย วาระท้ายสุดของเพื่อไทยคือเป็นรัฐบาลเพื่อเอาทักษิณกลับบ้าน ซึ่งต้องได้รับความยินยอมจากฝ่ายเผด็จการ รัฐบาลเพื่อไทยที่มีก้าวไกลอยู่ด้วยจะถูกเผด็จการหมายหัวทำลายล้างทักษิณจะยิ่งไม่มีทางได้กลับบ้านแบบเท่ๆแม้เพื่อไทยได้สสเป็นอันดับหนึ่งก็จะไม่เอาก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลการเจรจาจะล้มเหลวโดยอ้างเงื่อนไขที่รับไม่ได้ของก้าวไกลใช้เป็นเหตุผลไปร่วมกับพรรคที่เป็นตัวแทนเผด็จการให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน และก่อนหน้านั้นอาจารย์ได้โพสต์ด้วยนะคะว่า ทักษิณเป็นจุดแข็งของเพื่อไทยเพราะชื่อทักษิณยังขายได้ในหลายพื้นที่ทักษิณจึงส่งอุ๊งอิ๊งมาเป็นแคนดิเดตนายกเพื่อย้ำกับฐานเสียงส่วนนี้ว่า ถึงยังไงเพื่อไทยก็ยังเป็นพรรคทักษิณเลือกแล้วปากท้องอิ่มแน่นอนแต่ทักษิณก็เป็นปัญหาของเพื่อไทยเพราะถึงยังไงคนที่ไม่เอาทักษิณปี 50 ปี 54 ปี 62 ก็ยังไม่เอาทักษิณปี 66 แถมคนที่ไม่เอาทักษิณกลับเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แม้ครั้งนี้เพื่อไทยได้เสียงอันดับหนึ่งนายกก็คงไม่ใช่อุ๊งอิ๊งถ้าเศรษฐาเป็นนายกก็จะมีสภาพเหมือนสมัครสุนทรเวช คิดดูว่าพวกสสในพรรคแก๊งกวนต่างๆรัฐมนตรีเพื่อไทยและสารพัดคนที่อยากได้ตำแหน่งโน่นนี่นั่นเขาจะฟังใครหรือวิ่งไปหาใครระหว่างเศรษฐากับดูไบบ้านจันทร์ และถ้าเศรษฐาก่อปัญหามากก็จะถูกเขี่ยทิ้งเหมือนสมัครถ้าเศรษฐาเชื่อจริงๆว่าตนจะมีอำนาจสั่งบรรดาสสแก๊งมุ้งต่างๆและรัฐมนตรีเพื่อไทยได้ เขาก็ไร้เดียงสาทางการเมืองอย่างไม่น่าเชื่อ อ้อลืมไปว่ายังมีตัวเลือกนายกอีกคนคือประวิตรจากพปชร.เพียงแต่เพื่อไทยจะยกมือให้หรือไม่ และด้วยข้อแลกเปลี่ยนอะไร คือมุมของอาจารย์ พิชิตลิขิตกิจสมบูรณ์เนี่ยมองว่าคงไม่เอาก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลนะคะ แต่ ว่าจะ เลือก พลเอกประวิตรจากพลังประชารัฐหรือไม่ จะยกมือให้หรือไม่ด้วยข้อแลกเปลี่ยนอะไร อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ แหมการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ต้องยอมรับว่ายากจริงๆนะคะเพราะว่าเดิมทีสูตรที่บอกว่าจะไม่เอาก้าวไกลเพราะว่า คือก้าวไกลเขาอาจจะมาโหวตนายกให้แต่จะร่วมรัฐบาลหรือไม่ก็แล้วแต่ แต่กับล่าสุดที่คุณพิธาได้ไปขึ้นเวทีดีเบตก็จะเห็นว่าไม่ใช่พระเอกนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าแบบถ้าไม่มาร่วมรัฐบาลแต่ยังไงฉันก็จะโหวตให้เธอไม่นะคะ ล่าสุดก็คือไม่โหวตให้นะจ๊ะถ้าไม่เอามาร่วมรัฐบาลไม่ใช่พระเอกนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องรอดูกันว่าท้ายที่สุดจะเป็นยังไงนะคะ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580